ป้ายนี้คือป้ายฮกลกซิ่วนะครับท่านผู้ชม
ไร
นี่ฮะ
บอกใจว่าจะไม่กลัว
แปลว่าอายุมั่นขวัญยืนนะครับ สังเกตดูป้ายนี่ถลอกหมดนะ
ไม่รอให้ฟ้า
เพราะว่าถ้าปีนถู
ให้ดินลิขิต
จะทำให้
ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป
อายุยืนตามป้ายฮะ ป้ายก็เลยถลอก
ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไหร่จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน
อันนี้เรากำลังจะ ลาจาก ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
ไม่ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต
ป้ายนี้ติดกับศูนย์การค้าด้วยนะครับ
่วันนี้ ชีวิตลิขิตของเรา เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร ที่ยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร โอ้ยเป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียน ไปฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไหร่จะไปจะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
อันนี้เป็นย่านชุมชนแล้วนะครับ เรารอข้ามถนนนะครับ
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไหร่จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
เนี่ยเราจะไปดู
ตั้งแต่ วันนี
หมีแพนเดี้ปีน้ตึกนะครับที่ตึก
นี่คือ
ไอเอฟ เอฟ นี่นะครับ
ชีวิตลิขิตของเรา